สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ต้อมพามาชมรถตักล้อยางนะครับ รถตักล้อยางหรือที่เรียกกันโลดเดอร์นะครับอ่าตัวนี้เป็น CAT เก้าหนึ่งศูนย์ H รุ่นแขนยาวพิเศษนะครับ แขนยาวจากโรงงานนะครับ มีหัวเก๋งนะครับเอวอ่อนนะครับนี่ เดี๋ยวดูภายในกันก่อนนะครับ นี่ชุดเกียร์นะครับ สภาพเดิมๆแห้งๆกันเลย นี่ control พวงมาลัยนะครับ เก้าหนึ่งศูนย์ H นะครับ ถ้าบุ้งกี่สเปคมันเลยก็ หนึ่งจุดสาม นะครับนี่ตามเพจมาเลยนะครับ ก็ถ้า ตักพูนๆหน่อยก็คิวครึ่งได้นะครับ นี่ครับด้านในนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ สวยเดิมๆ เป็นรุ่นแขนยาวพิเศษนะครับ ตัวนี้แขนก็ยกสูงได้อยู่ที่สามเมตรเก้าสิบนะครับ อ่าแล้วก็จะมีนี่ครับก้อนถ่วงน้ำหนักด้านหลังนะครับผม ช่วย balance ในตัวนะครับ ตัวนี้จะมีระบบแอร์เย็นนะครับ เก้าหนึ่งศูนย์ H นะครับ มากับเครื่องนี้ครับเครื่อง CAT นะครับ เครื่อง ซี สี่ นะครับ สี่สูบเทอร์โบนะครับ นี่ครับสภาพเครื่องยนต์นะครับสภาพดีนะครับ ตัวนี้ผลิตอยู่ปี สองพันสิบ นะครับ แต่ปลายปีแล้วครับประมาณเดือน สิบเอ็ด นะครับ มีหัวเก๋งนะครับ ขนาดยางนะครับตัวนี้ก็จะมากับเบอร์ สิบหกจุดเก้า ยี่สิบสี่ นะครับ สิบหกจุดเก้า ยี่สิบสี่ ขอบ ยี่สิบสี่ นะครับ นี่ครับ กองแท้นะครับเดิมๆของ CAT เลยนะครับ เก้าหนึ่งศูนย์ H ก็ถ้าเทียบกับโคมัตสุนะครับก็จะเป็น ดับเบิลยู เอ หนึ่งร้อย รุ่น หก นะครับ อ่านี่ครับ ไซส์เดียวกันนะครับรุ่นประมาณรุ่น หก ของโคมัตสุนะครับ นี่สภาพด้านหน้านะครับชุดเพลา ครับสภาพแห้งดีนะครับ ครับเป็นรถอันนี้เป็นรถมือสองนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยใช้งานในไทยนะครับ อ่าวงกี่ก็เนี่ยประมาณ หนึ่งจุดห้า นะครับตักพูนๆหน่อย นะครับแขนยาวนะครับแขนยาวจากโรงงาน ยกสูงสามเมตรเก้าสิบนะครับผม เดี๋ยวไปดูห้อง control นะครับด้านใน เบาะโช้คนะครับนี่ ครับ อ่านี่ครับสภาพเบาะเดิมๆนะครับ control เดียวนะครับผม control เดียว นี่ครับสภาพภายในก็เลี่ยมๆนะครับเดิมๆรถนำเข้านะครับไม่เคยใช้งานในไทยนะครับรับประกันเลย ก็สนใจติดต่อนะครับ เพิ่มเติมเบอร์โทรต้อมได้โดยตรงนะครับด้านล่างได้เลย เดี๋ยว test เบื้องต้นกันดูนะครับ control เดียวนะครับสี่ทิศทางตรงนี้ได้เลย อ่าลองยกสูงกันดูนะครับ นี่ครับ ไวนะครับตามมือครับรถรุ่นใหม่นะครับ ปี สองพันสิบ ผลิตเดือน สิบเอ็ด นะครับผม แคท เก้าหนึ่งศูนย์ เอช นะครับ ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับสนใจรถตักรถแมคโครนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับติดต่อต้อมนะครับไทยทรงพลได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับ ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ แคท เก้าหนึ่งศูนย์ แขนยาวพิเศษครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ